คอลัมน์ทรรศนะ บทเรียนจากท่านปัญญาจารย์ ด้วยเหตุเพราะอ่านหนังสือซะหมดบ้านจนแทบไม่เหลืออะไรจะอ่านเลยต้องหันไปคว้าพระคัมภีร์ไบเบิลเล่มหนาๆระดับหนุนหัวนอนได้สบายๆมาไล่เรียงกลับไปกลับมารอบที่ 4 รอบที่ 5 ไปแล้วเห็นจะได้ แต่ก็ไม่ถึงกับเสียเที่ยวเพราะยิ่งอ่านยิ่งค้นพบอะไรต่อมิอะไรที่เป็นประโยชน์พอที่จะนำมาปรับใช้กับโลกหรือแม้กระทั่งกับสังคมไทยในปัจจุบันได้ไม่มากก็น้อย แม้ว่าสิ่งที่เขียนที่บรรยายเอาไว้ในพระคัมภีร์เล่มนี้จะยืดเยื้อยาวนานไม่รู้จะกี่ต่อกี่พันปีมาแล้วก็ตาม อย่างเช่นในบทปัญญาจารย์ที่ระบุว่าผู้เขียนผู้แต่งคือทายาทของกษัตริย์ซาโลมอน พระราชาผู้ได้ชื่อว่าเปี่ยมไปด้วยสติปัญญาสูงล้ำสูงเยี่ยมชนิดหาใครทัดเทียมแทบไม่ได้ที่อ่านไปอ่านมาอาจต้องนึกไปว่าน่าจะเป็นกษัตริย์ผู้นี้นี่แหละที่ลงทุนรจนาขึ้นมาด้วยตัวของตัวเองและก็เคยเป็นสิ่งที่อันตัวข้าพเจ้าเองเคยหยิบยกมาอ้างถึงในหลายครั้งหลายครามาแล้วด้วยกัน โดยเฉพาะต่อข้อสรุปที่แปลกแตกต่างไปจากบทสรุปของผู้ที่เชื่อและศรัทธาต่อสิ่งที่เรียกว่าพระผู้เป็นเจ้าในบางแง่บางมุม คือถึงแม้ว่าท่านปัญญาจารย์ ท่านจะมองว่าทุกสิ่งทุกอย่างภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรใหม่ มีแต่ซ้ำไปซ้ำมาเหมือนกับลมที่หวนไปหวนมา น้ำที่ไหลไปไหลมาและสุดท้ายก็ลงสู่ทะเลสู่มหาสมุทรดังที่เคยเป็นมาและเป็นไป จนต้องจัดเป็นอนิจจังอนิจจังเสียทั้งสิ้น แต่ที่ยิ่งไปกว่านั้นท่านยังมองเห็นอนิจจังอีกอย่างหนึ่ง นั่นก็คือมีคนชอบธรรมที่รับเคราะห์รับผลอันเป็นเคราะห์ที่คนอธรรมควรรับและมีคนอธรรมที่รับเคราะห์อันเป็นเคราะห์ที่คนชอบธรรมควรรับหรือประมาณว่าทำดีได้ชั่วทำชั่วได้ดีอะไรทำนองนั้น แต่นั่นก็คือสิ่งที่พระเจ้าท่านดลบันดาลให้เป็นไปตามกรรมวิธีอันลึกลับโดยที่มิอาจปฏิเสธและหลีกเลี่ยงได้เลย กระนั้นก็ตามพระเจ้าผู้ดลบันดาลให้อะไรต่อมิอะไรเป็นไปแบบอนิจจังอนิจจังเสียทั้งสิ้น ในนิยามความหมายของท่านปัญญาจารย์นั้นย่อมไม่ใช่พระเจ้าแบบธรรมดาธรรมดาทั่วไปที่จะสามารถเข้าถึงเข้าใจกันได้ง่ายๆ หรือดังที่ท่านสรุปไว้ว่า แล้วข้าพเจ้าจึงเห็นภารกิจของพระเจ้าว่ามนุษย์จะค้นหาความเข้าใจในภารกิจที่บังเกิดอยู่ภายใต้ดวงอาทิตย์หาได้ไม่ เพราะว่ามนุษย์จะออกแรงค้นหาสักปานใดก็ยังจะค้นหาให้พบไม่ได้ ยิ่งกว่านั้นอีกแม้ว่านักปราชญ์คนใดนึกเอาว่าเขาเข้าใจแล้วเขาก็ยังค้นหาไม่พบ แต่ยังไงยังไงท่านปัญญาจารย์ท่านก็ยังคงเชื่อมั่นศรัทธาเคารพยำเกรงในสิ่งที่เรียกว่าพระเจ้าอย่างไม่คิดจะผันแปรไปเป็นอื่นโดยเฉพาะในฐานะผู้ที่ได้ประทานสิ่งที่ถูกต้องดีงามรวมทั้งสติปัญญาให้กับผู้ที่ค้นหา หรือผู้ที่ยึดมั่นอยู่ในความถูกต้องชอบธรรมและบรรดาความดีงามทั้งหลาย เพราะก็ด้วยสติปัญญาที่ไม่ว่าจะได้รับการประทานจากพระผู้เป็นเจ้าหรือการฝึกฝนพัฒนาขึ้นด้วยตัวเอง สิ่งที่ท่านปัญญาจารย์ท่านพยายามชี้ให้เห็นก็คือว่าภายใต้ความอนิจจังอนิจจังเสียทั้งสิ้น นี่แหละ มันยังมีสิ่งที่เรียกว่าวาระและวิธีการที่บรรดาผู้ที่มีสติปัญญาทั้งหลายต้องพยายามทำความเข้าใจเอาไว้ให้จงหนัก วาระที่ทำให้คนเร็วไม่ชนะการวิ่งเสมอไป หรือฝ่ายที่มีกำลังไม่ชนะสงครามเสมอไป คนเก่งคนฉลาดไม่ได้รับผลพวงแห่งความเก่งความฉลาดหรือไม่ได้มั่งคั่งร่ำรวยเสมอไป และเพราะด้วยเหตุแห่งความไม่รู้ไม่เข้าใจต่อสิ่งที่เรียกว่าวาระและวิธีการนั่นเองที่ทำให้ปลาติดอยู่ในอวนอันร้ายฉันใด นกถูกดักติดอยู่ในบ่วงแร้วฉันใด วาระอันร้ายก็มาถึงบรรดาบุตรของมนุษย์และเขาก็ถูกวาระอันร้ายนั้นดักจับติดโดยฉับพลันเหมือนกันฉันนั้น นี่อันนี้นี่แหละที่น่าคิดน่าสะกิดใจเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะในระดับโลกหรือในระดับสังคมไทยบ้านเราที่บรรดามาตรฐานความดีความชั่วได้ถูกปรับเปลี่ยนจนหามาตรฐานใดๆแทบไม่ได้หรือชักหนักไปทางทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไปอะไรประมาณนั้น หรือขณะที่พยายามวิ่งหนีเสือก็ดันไปปะเอาจระเข้ ถึงพยายามฉลับออกข้างก็ยังอุตส่าห์เจอเหี้ยเจอตะกวดเจออะไรต่อมีอะไรที่ออกไปทางชั่วๆไปด้วยกันทั้งสิ้น แต่ไม่ว่าต้องเจอกับอะไรก็ตามอันนั้นย่อมหนีไม่พ้นต้องถือเป็นอนิจจังอนิจจังเสียทั้งสิ้นนั่นเอง คือล้วนแล้วแต่ต้องตายโหงตายห่ากันในวาระสุดท้ายตามที่พระผู้เป็นเจ้าท่านได้กำหนดกฎเกณฑ์เอาไว้แล้วนั่นแล ดังนั้นสำหรับผู้ที่มีสติปัญญา ผู้ที่พยายามเข้าถึงเข้าใจในสิ่งที่เรียกว่าพระผู้เป็นเจ้า ผู้ที่ยังคงยึดมั่นอยู่ในความดี ความงาม ความจริงทั้งหลาย คงต้องพยายามหันมาให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรียกว่าวาระและวิธีการให้หนักๆเข้าไว้ ไม่ว่าจะต้องเจอเสือ เจอจระเข้ เจอตะกรวด หรือเจออะไรต่อมิอะไรก็ตาม ก็อย่าถึงกับต้องไปติดบ่วง ติดอวน ติดแร้วเอาง่ายๆ หันมาอาศัยสติปัญญา รวมทั้งความยึดมั่นศรัทธาต่อพระผู้เป็นเจ้า เป็นเข็มมุ่งและแนวทางไว้โดยตลอด เพราะภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ สิ่งที่เรียกว่าวาระ มันคงต้องมาถึงวันใดวันหนึ่งจนได้ ส่วนจะส่งผลดีผลร้าย อันนั้นย่อมต้องขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่าวิธีการนั่นเอง